ในบทต่อไปนะคะ เราจะพูดถึงการเก็บรักษา Seed Phrase ค่ะ อย่างที่เคยกล่าวไปนะคะหนึ่งเลยก็คือเก็บไว้ในกระดาษนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ยอดฮิตมากที่สุดนะคะ เพราะว่าทำง่ายทุกคนทำตามได้นะคะ ก็คือเราเขียนลงไปเลยในกระดาษว่า Seed Phrase ที่เราได้มา 12 คำ 24 คำคืออะไรบ้างนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำไปเก็บไว้ใน ตู้เซฟต่างๆ หรือว่าเก็บไว้ในธนาคารนะคะ ก็จะป้องกันการที่เราถูกแฮ็กถูกโจรกรรมทางไซเบอร์ได้นะคะ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือบางทีกระดาษเนี่ยก็อาจจะมีการที่หมึกละลายหายไป การที่กระดาษยุ่ยนะคะ การที่กลายเป็นว่าเกิดภัยพิบัติ เกิดเพลิงไหม้ เกิดน้ำท่วมอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะเกิดความเสียหายกับกระดาษที่เราจด Seed Phrase ไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะทำเป็นสำเนา ไว้เยอะๆนะคะ แล้วก็วางไว้ในที่ต่างๆ เก็บไว้ในที่ต่างๆ เพื่อที่ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมา ก็จะได้มีสำเนาเอามาไว้ใช้ได้ ต่อไปแบบที่2นะคะ คือเราจะแยก Seed Phrase ของเรานะคะ ออกเป็นคำคำคำไว้นะคะ แล้วก็ไปเก็บไว้ในที่ต่างๆ ตรงนี้ก็ค่อนข้างเป็นที่นิยมเหมือนกันค่ะ เพราะว่าทำให้ไม่มีใครรู้ว่า Seed Phrase คำไหนคือคำแรก คำไหนคือคำสองนะคะ ทำให้การถูกโจรกรรม การถูกขโมยข้อมูลก็เป็นไปได้ยากมากขึ้นอีกค่ะ ต่อไปแบบที่3นะคะ ก็คือการเก็บไว้ใน Solid Steel Backup นะคะ ตัวนี้คืออะไรคะ อย่างที่บอกไปนะคะ ในกระดาษเนี่ยมันมีความปลอดภัยจากการถูกโจรกรรมทางไซเบอร์นะคะ ขณะเดียวกันมันก็อาจจะเกิดภัยพิบัติได้นะคะ แต่ถ้าเราเก็บไว้ในตัวที่ทำมาจาก Steel ตัวนี้จะผลิตขึ้นมาจากโลหะ มันจะทนน้ำทนไฟเวลาเกิดภัยพิบัตินะคะ ก็ไม่เกิดความเสียหายอย่างเช่นกระดาษ วิธีการก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงนำตัวนี้นะคะไปใส่ข้อมูล Seed Phrase ค่ะ แค่นี้ Seed Phrase ของเราก็จะถูกเก็บไว้ใน Solid Steel Backup แล้วนะคะ อีกข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันไม่ออนไลน์นะคะ ทำให้ไม่ถูกโจรกรรมทางอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ ต่อไปแบบที่ 4 ค่ะ เรียกว่า Stone Book Notebook นะคะ ตัวนี้นะคะ ข้อดีคือราคาถูกกว่าแบบที่ 3 นะคะ ก็คือจะเป็นหนังสือที่ทนน้ำนะคะ แล้วก็ไม่มีการที่สีเฟดลง ไม่มีการที่กระดาษจะขาดยุ่ยนะคะ ซึ่งเราสามารถเขียน Seed Phrase ของเราจดลงไป 12-24 คำนะคะ เขียนลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็เขียนได้ทั้งหมดนะคะ ประมาณ 50 Seed Phrase ด้วยกันค่ะ แล้วถ้าเราอยากให้มีความปลอดภัยมากกว่านี้นะคะ เราสามารถใช้ปากกาหมึกล่องหนนะคะ ในการเขียนได้ ซึ่งมันจะมองเห็นเฉพาะการที่เราใช้ UV ไปส่องเท่านั้นค่ะ คราวนี้มาพูดถึงข้อควรระวังในการที่เราจะเก็บ Seed Phrase ยังไงให้ปลอดภัยดีกว่าค่ะ ข้อที่ 1 เลยนะคะ ที่พูดย้ำกันบ่อยๆ คือห้ามถ่ายรูป Seed Phrase เด็ดขาดค่ะ บางคนนะคะอยากจะถ่ายรูปเก็บไว้แป๊บแป๊บเดียวค่ะ ถ่ายแล้วก็จดใส่กระดาษนะคะ แต่กลายเป็นว่าถึงแม้เราจะถ่ายแค่ 5 นาทีอะค่ะ อาจจะไม่รู้ว่าในคอมพิวเตอร์หรือว่าในมือถือของเราเนี่ยมีการถูกฝังมัลแวร์ไว้หรือเปล่า เพียงแค่เราถ่ายรูปลงติดเดียวเท่านั้นค่ะ กลายเป็นว่ามันก็เก็บ Seed Phrase ของเรากลับไปเลย แล้วเขาก็สามารถเอาของเราไปใช้ได้เลย ข้อ 2 ค่ะ เหมือนกันค่ะ ห้ามจดบันทึกห้ามพิมพ์ไว้บนโทรศัพท์หรือบนมือถือด้วยเหตุผลเดียวกันค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ ก็คือห้ามบันทึก Seed Phrase ของเราไว้บนโลกออนไลน์นะคะ บางคนเนี่ยได้ Seed Phrase มานะคะ ก็ใส่ไว้ในอีเมล แล้วก็ส่งอีเมลให้ตัวเองนะคะ อันนี้เหมือนว่ามันจะปลอดภัย เพราะว่ามันมีเราต้องเข้า username เราต้องเข้ารหัสในการที่จะเข้าไปในอีเมลใช่ไหมคะ แต่ความจริงแล้วมันก็สามารถแฮ็กอีเมลได้เหมือนกันค่ะ ก็ไม่ได้มีความปลอดภัยมากเท่าที่ควรค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ ก็คือการห้ามส่ง Seed Phrase ของเรานะคะ ไปทางข้อความทางโซเชียลมีเดียนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง LINE ทาง Messenger นะคะ หรือว่าทางข้อความจากมือถือส่งไปอีกมือถือเครื่องหนึ่งนะคะ แบบนี้ก็ห้ามทำเหมือนกันค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ กระเป๋าแต่ละกระเป๋าที่เราเปิดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า MetaMask กระเป๋า Trust Wallet ต่างๆนะคะ ความจริงแล้วบางคนก็จะใช้ Seed Phrase ชุดคำเดียวกัน เพราะว่ามันจำง่ายดีอะไรต่างๆก็ตามนะคะ แต่ความจริงแล้วไม่แนะนำเลยค่ะ ถ้าเราถูกแฮ็กอันนึงได้ เราก็สามารถถูกดึงข้อมูลออกไปได้หมดเลย ต่อไปนะคะ ข้อ 6 ค่ะ เราไม่ควรนำ Seed Phrase ของเรานะคะ ที่อยู่บน Hardware Wallet ของเรานะคะ ไป Connect กับพวก Online Wallet นะคะ เช่นพวกแบบกระเป๋า MetaMask ต่างๆ ค่ะ เพราะว่ามันก็สามารถถูกแฮ็กได้เช่นกันค่ะ ต่อไปข้อที่ 7 นะคะ ก็คือเราต้องระวังมากๆกับการถูก phishing scam นะคะ ตัวนี้คืออะไรก็คือ ส่งอีเมลมานะคะ เป็นอีเมลปลอมว่าแบบเราจะต้องลง Seed Phrase ตรงนี้เพื่อที่จะรับของหรือเพื่อที่จะแก้ไขอะไรต่างๆนะคะ ถ้าเรากดลิงก์เข้าไปแล้วเราเผลอใส่ Seed Phrase ของเราไปนะคะ โดยที่เราไม่ดูให้ดีว่าอีเมลนั้นมาจากใคร ก็อาจจะถูก scam แล้วก็เอา Seed Phrase ของเราไปใช้ได้ค่ะ